โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการอัดคลิปที่ห่างหายกันไป เป็นเกือบปีนะฮะ ก็วันนี้นะเราจะมา cast ไม่เชิงว่า cast แต่ก็แบบจะมาเล่นให้ดูอะไรประมาณเนี้ยฮะ โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Planet Coaster นะฮะ เราจะมาสร้างเกม Planet Coaster เป็นเกมสร้างสวนสนุกซึ่งบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมก็เราจะสร้างแบบเป็น challenge นี่ก็คือเหมือนแบบสร้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างแบบ คือมันจะมีงบมาให้แล้วก็เราสร้างแล้วพอคนเข้าสวนสนุกคนเล่นเครื่องเล่นของเราเนี่ยตังก็จะเพิ่มขึ้นแบบเหมือนแบบในชีวิตจริงเลยอะนะฮะถ้าเรามีตังค์ไม่พอแล้วก็ซื้อเครื่องเล่นนั้นไม่ได้ก็คือทำงบต่อไม่ได้คือต้องแบบบริหารแบบดีๆอะ แต่ sandbox ผมจะเล่นแบบ sandbox แล้วกันเพราะว่าแบบเงินแบบ infinity อะคนรวยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะพอเข้าเกมมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นพวกที่สอนแต่เราไม่ต้องการ ก็ นี่เราก็จะได้ตรงนี้มาซึ่งเราจะสร้างถนนก่อนเลยนะฮะพอได้มาปุ๊บนี่คือถนนแบบเป็นแบบนี้ไหม เป็นสี แบบเป็นยังไงดีเป็นอย่างนี้ดีกว่าเป็นทางเดินแบบอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนทางเข้าตรงนี้ด้วยนะให้มันแบบอ๋อมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วเหรอเปลี่ยนได้แค่ตรงนี้เหรออ๋อโอเค ตรงนี้เราจะทำเป็นแบบ ยังไงดีเพราะตรงนี้ผมจะทำเป็นพวกสระน้ำนะฮะเป็นสระน้ำว่าไปแล้วก็ทำเลยว่ะว่าแต่เขาทำยังไงวะอ๋อกดตรงนี้เหรออ๋อแล้วก็สร้างเป็นหลุมลงไปนะฮะ หลุมแบบเป็นอ่างเลยอ่างแบบสระน้ำนะฮะเป็นบ่อนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปใส่ไม่ได้เหรอ ทำไมใส่ไม่ได้อะต้องทำไงอะอันนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมไม่รู้นะว่าเขาเล่นกันประมาณอุ้ย เขาเล่นกันยังไงนะอันนี้ผมก็พยายามกดมั่วๆนะฮะแล้วก็ อ๋อเป็นแบนๆอ๋อแล้วก็ใส่น้ำอ๋อได้ละเดี๋ยวใส่น้ำมีแค่นี้เหรอ เดี๋ยว ไม่มันต้องมีดิ อ๋อนี่ ได้แล้วแล้วตรงนี้ผมว่ามันเป็นแบบดำๆนี่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะเขียวๆดีกว่า มีพวกใบอย่างนี้หน่อยมันจะได้แบบสดชื่นหน่อย ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ทำเป็นสะพาน ข้าม แบบ อะไรดีมันดูเบี้ยวไหม ไม่เราจะทำเป็นแบบทางแบบไปอย่างนี้ นะฮะใช้ได้ใช้ได้โอ้ยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยแล้วเราก็ <laughs> จะทำเป็นต้นไม้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นต้นไม้นี่ไงใช่ปะ คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวยังสร้างไม่เสร็จเลยมีคนเข้ามาแล้ว ไม่อะไร เราจะวางเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้เอาอยู่นี่ เราจะวางเป็นต้นไม้อะไรดี ต้นไม้อย่างนี้ไหม วางไว้ประมาณอย่างนี้ฮะ นี่ นะฮะ ก็นี่ วางลงไป แล้วก็ ต้นไม้แบบวางแบบ เสริมๆตรงนี้นะ เหมือนแบบเวลคัมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีที่นั่งหน่อย โอเค อุ้ยถือว่าใช้ได้ ตรงนี้ผมว่ามันร้อนไหม วางหินหน่อย แป๊บหนึ่ง <laughs> วางหิน ให้มันแบบดูแบบ ธรรมชาติหน่อย วางแบบมั่วๆไป แล้วก็ เพราะว่าตรงนี้มันดูแบบ โล่งๆไปเนาะ ผมว่าตรงนี้มันโล่งไป ผมว่าเราจะต้องทำเป็นเหมือนแบบ เป็นที่นั่งเป็นถังขยะไหม ถังขยะตรงนี้เหรอ มันดูรกไปอ่ะ ไม่เอาไม่เอา มันดูรกไปนะฮะ ผมว่าน่าจะต้องทำเป็นแบบ นี่ เป็นอุโมงค์ไหมนะครับ น่าจะโอเคนะเนี่ย แต่มันก็จะไม่เห็นวิวดีเนาะ เอาแบบเป็นอย่างนี้แหละ ผมว่าโอเคละ <laughs> แล้วก็เราก็จะวาง ไปเรื่อยตรงไป ส่วนตรงนี้ก็จะ แยกไปโซนพวกของขายนะครับ นี่ของขายอยู่ตรงนี้ นี่ โอเค นี่เป็นพวกโซนของขาย เราจะมาทำ ตรงนี้ผมทำเป็นพวกห้องน้ำก่อนไหม ห้องน้ำแบบ อย่างนี้ดีกว่า ประมาณนี้ เอ๊ะ เอาฝั่งนี้ดีไหม ห้องน้ำผมไปฝั่งนี้ดีกว่า นะครับ ประมาณนี้ โอ้ย เดี๋ยว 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 มันลอย มันลอย เอ้า ลบไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร วางมาแล้ว ถือว่าแบบ เป็นที่ตกแต่งแล้วกัน แล้วเราก็จะ ทำร้านอาหาร อันนี้เป็นร้านอาหาร เดี๋ยว หน้าร้านอยู่ไหนวะ อ๋อ หน้าร้านอยู่นี่ นี่ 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 ร้านอาหารผมจะไว้ โอ้โห ร้านเดียวแบบ พื้นที่ก็เต็มแล้วอะ แบบนี้ก็ได้ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ขายพวกน้ำนะครับ นี่ ปุ๊บ นี่แบบนี้ ใช้ได้ใช้ได้ ว่ามันไม่ติดกันไปอ่ะเนี่ย ว่ามันติดกันไป ผมว่าตรงนี้ทำแบบรอบๆอ่ะ ทำเป็นพวกขายของแล้วตรงนี้เป็นโซนแบบเด็กเล่นดีกว่าไหม เป็นโซนเด็กเล่นดีกว่า อันนี้คือสตาฟ แบบบ้านสตาฟเหรอ เดี๋ยว เอาเป็นโซน ขายอาหารก่อน อันนี้เป็นที่ซื้อของฝาก แต่คือตอนนี้เรารวมพวกทุกยุคทุกสมัยเลย <laughs> ซื้อของฝากสัก2อันนะครับ แล้วก็ ห้องพยาบาลเหรอ ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ ห้องพยาบาล สัก2ห้อง นี่ประมาณนี้ แล้วก็บัตร ATM แบบที่เบิกตังอะไรเงี้ย โอ้โห เดี๋ยว ทำไมมันใหญ่จังวะ <laughs> มันไม่ใหญ่ไปเหรอ เฮ้ยผมว่าโอเคเลยนะ ผมว่าโอเคนะ เอาไหม เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ประมาณนี้เนาะ โอเคเรียบร้อย เราก็จะได้มา แล้วตรงนี้เราจะทำเป็นโซนเด็กเล่นนะฮะ แบบของเล่นเด็ก เนาะ ของเล่นเด็กนี่เราจะเอาพวก ม้าหมุนไหม ม้าหมุนตรงนี้นะ นี่ได้แล้วม้าหมุน อุ้ยมีคนเข้ามาแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้ขนาดยังไม่สร้างของเล่นนะเนี่ย <laughs> ก็ มันไม่ติดกันไปเหรอวะ เข้าตรงนี้แล้วกัน ออกทางนี้ โอเคฮะ คือเอากันให้มวยตัวไปเลย <laughs> ตรงนี้ก็ได้แล้ว นะแบบ แล้วก็เปิดเครื่องเล่น ซึ่งตอนนี้เงินมันของเราเป็น Infinity นะฮะ Unlimit ผมก็จะเป็นศูนย์ไปเลยนะ ให้แบบคนเล่นแบบเยอะๆ แบบกระหน่ำ Summer Sale อะไรประมาณนี้ <laughs> นะ ซึ่งตอนนี้ เดี๋ยว สองคนนี้เล่นปะหุย เดี๋ยว <laughs> สร้างไว้เพื่อเด็ก น่าจะอายุไม่ต่ำกว่า 30 นะ ไม่ใช่ไม่ต่ำกว่า 30 ไม่ต่ำกว่า 50 <laughs> แม่ง <laughs> โอเคฮะ แล้วก็เราจะ ได้จะน่าจะได้อีกสัก กี่เครื่องอะ 3 ไหม ก็ลองดูอะ แล้วก็ของเล่นเด็กอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คืออะไรอะ อ๋อที่แกว่งโซ่ อุ้ยอันนี้น่ากลัว ชิงช้าสวรรค์ ถ้าชิงช้าสวรรค์นี้ได้เต็มเลยนะ โอเค เอาชิงช้าสวรรค์ก็ได้นะ เอาชิงช้าสวรรค์นี่แหละ โอเค ว่าอย่างเงี้ยสวรรค์คุณน่าจะเล่นเยอะนะฮะ เพราะว่าน่าจะต้องทำทางแบบ คดเคี้ยว <laughs> นิดนึงให้แบบคนได้ต่อแถวเยอะๆหน่อย แล้วก็เปิดได้เลย แล้วก็เป็น0 บาทเหมือนเดิมนะครับ แบบ ช่วงนี้เหมือนแบบเป็นช่วงซัมเมอร์ไง แจกนะครับ แจกให้เล่นฟรี เพราะตรงนี้ดูโล่งไปอ่ะ ถ้าจะทำเป็นของเล่นไม่น่าได้นะครับ ไม่น่าเหลือ ไม่น่าพอ ปะ ใช่ไม่พอ ไม่พอ ของเล่นซะใหญ่เลยไม่พอนะครับ ว่าน่าจะทำเป็นตกแต่งดีกว่า ตกแต่งพวก อะไรดี นี่ไหม เป็นคนขุด ไว้ประมาณนี้ แล้วก็ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ ไม่เอา ไม่เอา ก็ทำเป็น หลุมๆไหม หลุมๆนิดนึง น่าจะโอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็วางต้นไม้ ต้นไม้อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ มันจะไม่เกะกะไหม มันจะเกะกะปะ คือแบบมันคนละโทนกันเลย อันนี้เหมือนแบบมาขุดแบบเหมืองแร่ <laughs> แล้วมันแบบเป็นพื้นหญ้านะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ก็ทำเป็นต้นไม้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำเป็นที่นั่งนะฮะ แบบไว้นั่งไว้แบบนั่งพักผ่อนหย่อนใจ นี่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  เอาหาย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อันนี้ถังขยะฮะ กันพวก แบบให้สวนสนุกเราจะได้ดูสะอาดนะครับ ก็คือไว้ถังขยะไว้กับทุกที่เลย เน้นแบบเน้นสะอาดนะฮะ นี่แต่เยอะไปก็ไม่ดีนะ มันก็จะดูแบบ เยอะไปอ่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ย เห็นไหม แป๊บเดียวก็มีขยะละนะฮะ ก็ทำที่นั่งนะฮะ อันนี้คือที่นั่งคอย นั่งคอยแบบคนเล่นนะครับ นี่ นี่นะฮะ ก็วางไป นี่ โอเคคุณนี่โซนเดียวมีคนเข้า165คนนะฮะ คนให้ดาว220นะครับ ถือว่าเยอะนะฮะ แค่โซนเดียวเนี่ย โอเคนะครับ ก็โซนนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยวไว้ EP หน้าเราจะทำแบบ เป็นสวนสนุกใหญ่ๆเลย อันนี้ไว้โซนแรกก่อน โซนแรกก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ถือว่าใช้ได้เลย ข้างหลังนี่ผมน่าจะไม่ให้มันโล่งอะ ถ้าโล่งไปก็จะดูแบบเฉยๆเนาะ นะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผมก็บ๊ายบายครับ